พาคุณกนิษฐาและคุณผู้ชมและพี่แป๊ะด้วยนะคะ ไปที่สมุทรปราการที่พระประแดงนี้เขามีวันไหลค่ะ
ครับ อ๋อวันไหลครับ
ใช่ก็คือแบบถัดจากช่วงเทศกาลสงกรานต์มานะคะ พระประแดงนี่จะเป็นเหมือนพื้นที่สุดท้ายเลยเก็บตกเลยนะคะ
ครับ
ว่าใครที่ยังสนุกไม่พอเอามาที่พระประแดง
ฮะ เยอะไหมเมื่อวานคน
เยอะมากพี่แป๊ะเขาบอกว่าตอนแรกเขาตั้งใจว่างานเนี่ยจะเลิกประมาณสักเที่ยงคืน
ครับ อืม
แต่ต้องขอจบงานก่อนยุติก่อนเลยค่ะ 4 ทุ่มพอแล้ว คนเยอะมากๆ
อ๋อ
คือเขาไม่สามารถจะคุมได้ไหวอะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพนะ
ครับ
คือที่พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ บรรยากาศวันไหล นี่ตั้งแต่ช่วงประมาณสัก กลางวันนะเที่ยงๆจนไปเย็นๆนะคะนี่บรรยากาศให้ดูกันนะ ถนนสุขสวัสดิ์ค่ะ เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักนะนี่ก็การจราจรก็ติดขัดตั้งแต่3แยกพระสมุทรเจดีย์ไปจนถึงปากซอยสุขสวัสดิ์ค่ะ ตำรวจฝ่ายปกครองอาสาสมัคร กู้ภัยทุกอย่างกว่า 500 นาย กระจายตามจุดต่างๆ เพื่อรักษาความปลอดภัย ผลสรุปอาชญากรรมเหตุการณ์ต่างๆ ว่ามีไหมนะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็มีคนบาดเจ็บนะ 20 ราย อันดับหนึ่งเนี่ยมักจะเกิดจากอุบัติเหตุที่ขี่ๆไปอยู่แล้วถนนลื่นล้มกันไปก็มี แล้วก็มีเหตุทำร้ายร่างกายกันเพียง1เหตุเท่านั้นนะคะ ประเพณีสงกรานต์พระประแดงเนี่ยเดิมเรียกว่าสงกรานต์ปากลัด หัวใจของงานก็คือจะมีขบวนแห่นางสงกรานต์ขบวนแห่รถบุพชาติ สวยงามทีเดียวนะคะนี่นะ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองพระประแดงก็มีการประกวดนางสงกรานต์มีหนุ่มลอยชายด้วย มีพิธีปล่อยนกปล่อยปลาที่พระอารามหลวงวัดโปรดเกตเชษฐารามนะก็เป็นการฟื้นฟูประเพณีการละเล่นพื้นบ้านต่างๆนี่ ซาบ้า รามัน อันนี้เป็นบ่อนซาบ้าก็เป็นชื่อเขานะคะเป็นการละเล่นเหมือนแบบโยนอะไรสักอย่างนะมีภาพไหมจะได้เห็นพร้อมกันนะคะ เป็นการละเล่นเป็นวิถีชาวมอญนะ ก็จัดขึ้นที่หมู่บ้านรามัน แล้วก็อุทยานประวัติศาสตร์ป้อมแผลงไฟฟ้านะคะ แล้วถ้าไปพระประแดงนี่เขาต้องไปชิมกะละแมด้วยเขามีการกวนกะละแมเป็นของดีเมืองพระประแดง ก็จะมีโซนกิจกรรมนะคะ การละเล่นนี่โอ้โหหนุ่มๆ ชายฉกรรจ์ชาวพระประแดงโอ้โหกวนกะละแมกันอย่างแบบ แข็งขันทีเดียวนะคะ <laughs> คือจากเสื้อนี่ดูเขาแบบเสื้อสีดำสกรีนคำว่าพระประแดงอะไรเนี่ยนะดูแบบโอ้โหโหดมากเลยนะคะ น่าจะแบบถือมีดถืออะไรไล่ตีกันเปล่าค่ะเขาไม่ทำอะไรกันนั้นนะคะเขามาถือไม้กันจริงๆแต่มาแบบ รวมใจกันกวนกะละแมคุณผู้ชมเพราะของแบบนี้มันต้องใช้แรงกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ภาพต่างๆเหล่านี้เป็นบรรยากาศที่พระประแดงนะคะ ก็จะมีทั้งการอนุรักษ์ สืบสาน ความพื้นบ้านความดั้งเดิมของเขา แล้วก็มีภาพที่คุณผู้ชมจะได้เห็น ยิ่งดึกยิ่งแน่น คนนับแสนไปเล่นน้ำวันไหลกัน เพราะเขามีฟรีคอนเสิร์ตคุณลำไยไหทองคำด้วยไง อยู่ที่ลานกิจกรรมหลวงพ่อนาคศักดิ์สิทธิ์ที่หมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่บางพลีนะคะ การจราจรก็ติดขัดยาวกว่า 3 กิโลเมตรเลยค่ะ คือความที่เหมือนเขา ให้ไปเลย เป็นถนนไปเลย ปิดถนนปิดพื้นที่ไปเลย ตอนนี้เย็นๆนะแต่เขาบอกว่ายิ่งดึกเนี่ยยิ่งมากันเยอะมากจนทำให้ผู้จัดงานบอกว่าเอาละงั้น 4 ทุ่มขอยุติการจัดงานก็แล้วกันนะคะแผนเดิมเนี่ยเขาจะต้องเลิกในเวลาเที่ยงคืนแต่ที่ต้องเลิกกระทันหันเพราะว่าการจราจรรอบนอกเนี่ยมันติดมากๆเลยค่ะแล้วมันก็ยาวไกลกว่า3 กิโลเมตรไม่สามารถจะคุมได้แล้วนะคะเอาล่ะก็เคลียร์พื้นที่กันไปเรียบร้อยนะคะนี่โอ้โหนี่มีคอนเสิร์ตคนเบียดกันแน่นมาก ลำไยไหทองคำมาไงคุณผู้ชมแล้วทุกคนก็โอ้โหเล่นกันมาตั้งแต่เย็นแล้วอะนะเล่นน้ำกันมาตั้งแต่เย็นอะนะพอดึกๆก็มาดูคอนเสิร์ตไงคราวนี้ก็มา หนาแน่นกันเต็มพื้นที่ไปหมดนะคะอ่ะนำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะสงกรานต์พระประแดงนี่ช่วงประมาณวันไหลนี่เขามีคงอั้นน่ะพี่แป๊ะเพราะประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมามันแบบหลวมๆมาคนยังไม่กล้ามาเล่นเท่าไหร่ช่วงโควิดไงคะ
อืม
พอทุกอย่างมันคลี่คลายแล้วก็กลับมาเต็มที่เหมือนเดิมโอ้โหคราวนี้คนทะลักทีเดียว
อืม คนดูลำไยไหทองคำในแฉะทุกคน
<laughs> อะไรแฉะ
<laughs> เปียกน้ำไง
อ๋อตัวแฉะตัวเปียกเล่นน้ำมาไง
ก็เล่นมากลางวันไงพอตกตอนค่ำก็มาดูคอนเสิร์ตเลยไง
ใช่ค่ะ
ก็เปียกแฉะกันทุกคนว่าอย่างนั้นเถอะ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ
ค่ะ